ไล่ล่าไอ้สังนี่เขาเขียนแบบนี้นะคะ สังคือผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมตัวแล้ว แต่หลบหนีออกจากห้องขังไปค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเห็นว่าไปขโมยปืนของชาวบ้านติดตัวไปด้วยตอนนี้เลยกลายเป็นบุคคลอันตรายที่กำลังเร่งไล่ล่าอยู่นะคะก็มีการเผยแพร่ประกาศอันตรายตรงนี้เอาหน้ามาให้ดูเอาชื่อมาให้ทราบนายเกียรติศักดิ์ภูล่าหรือในสังอายุสามสิบเก้าปีถูกจับเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาในคดีอาวุธปืนนะคะแต่อาศัยจังหวะเจ้าหน้าที่เผลอหนีไปจากห้องขังสภ.เมืองสกลนครช่วงเช้ามืดวันที่สิบสามมิถุนายน แล้วก็ขโมยปืนชาวบ้านไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นคนร้ายที่มีอาวุธย้อนกลับไปคือช่วงค่ำวันที่สิบสองมิถุนายนเนี่ยเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปควบคุมตัวเพราะมีผู้เสียหายหลายรายมาแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภ.เมืองสกลนครว่ามีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์สภาพเก่าๆมาไล่ทำร้ายข่มขู่แล้วเอาปืนยิงจนคนอื่นเขาบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ทราบถึงรูปพรรณสันฐานก็ติดตามตัวได้พร้อมกับปืนไทยประดิษฐ์กระเป๋าเป้แล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมาอีกทีหนึ่งแล้วก็เรียกผู้เสียหายมาดูว่าใช่รถของเขาไหมใช่คนที่ทำร้ายเขาไหมทุกคนยืนยันว่าใช่ ตอนนั้นเขาก็รับสารภาพแค่เรื่องคดีเกี่ยวกับปืนและก็สารเสพติดแต่ไม่ยอมรับเรื่องการทำร้ายร่างกายคนอื่นก็นำตัวไปทำบันทึกการจับกุมแล้วก็ส่งมอบให้ตำรวจสภ.เมืองสกลนครไปดำเนินการต่อเอาเข้าห้องขังไปแต่หลบหนีค่ะคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ตามไล่ล่าอยู่นะคะไม่ได้นิ่งนอนใจนะเปิดปฏิบัติการแกะรอยในเกียรติศักดิ์ทุกวันล่าสุดพบว่ามีเบาะแสอยู่ที่เทือกเขาภูพานอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครก็คาดว่าน่าจะชินกับพื้นที่แล้วก็หลบตามป่าตามเขาเนื่องจากเขาเป็นชาวอำเภอกุดบากอยู่แล้วแล้วก็พบว่าเคยบวชเป็นพระที่ยโสธรยังไม่ลาสิกขาเลยนะในบัตรประจำตัวประชาชนล่าสุดเนี่ยยังเป็นพระอยู่เลยแล้วก็เป็นบุคคลเร่ร่อนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งเก็บของเก่าขายหรือไม่ก็รับจ้างเข็นผักในตลาดที่เทศบาลสกลนครแล้วก็มีประวัติพัวพันกับยาเสพติดและเนี่ยก็มาก่อเหตุแบบนี้สารพัดจะก่อเหตุ